Imperial Power Dance Contest สองพันสิบห้า ปลดปล่อยพลังมาแดนซ์ให้กระจาย ขอเชิญน้องๆอายุ หกถึงสิบสอง ปี รวมพลคนรักการเต้น ปลุกพลังในตัวคุณให้พร้อม ส่งทีมเข้าประกวดทีมละ ห้าถึงแปด คน ชิงโล่เกียรติยศและทุนการศึกษากว่า หนึ่งแสน บาท เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ออดิชั่นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณลานกิจกรรมชั้น ห้า Final วันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณลานเทเรสชั้นหนึ่ง สามารถดาวน์โหลดใบสมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อิมพีเรียลเวิลด์ Samrong หรือขอรับใบสมัครได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้า Imperial World Samrong ไฮไลท์อาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบกับโชว์สุดพิเศษจากน้องสเตฟานโน หนูน้อยเท้าไฟผู้ชนะจากรายการ Thailand Dance Now พร้อมกับ commentator ชื่อดัง ครูโมโม่ ครูนุ้ย และครูเบล แล้วมาแดนให้กระจายที่ลานเทเรสชั้นหนึ่ง Imperial World Samrong สนับสนุนโดย